สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ครับ เช้าวันศุกร์นี้ NBA แข่งกันถึง แปด คู่นะครับ โดยคู่ถ่ายทอดสดก็ต้องมา preview กันแหละ มากันตอน เจ็ดโมงเช้าครับ เดนเวอร์นักเก็ตไปเยือนคลีฟแลนด์คาวาเลียร์สโดยที่ผ่านมาเดนเวอร์นั้นชนะ สิบเอ็ด แพ้ แปด สู้แต้มต่อนั้นได้ เจ็ด เสีย สิบเอ็ด เจ้าหนหนึ่ง ส่วนคลีฟแลนด์น่ะชนะ สิบเก้า แพ้ สาม สู้แต้มต่อก็ดีมากนะครับ ดีที่สุดในลีกด้วย ได้มา สิบหก เสียแค่ หก โดยทางฟากเดนเวอร์ในฟอร์ม แปด นัดหลังเนี่ยสลับฟันปลาชนะแพ้มาตลอด ล่าสุดนั้นก็ชนะ Warriors หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบห้า แบบ comeback กลับมาได้ แต่ก็เจ๊งแต้มที่ลบห้าอยู่ดีนะครับนิโคลาโยคิชฟอร์มดี สามสิบแปด แต้ม สิบ rebound ไมเคิลพอร์เตอร์ อารอนกอร์ดอนก็หายเจ็บกลับมาแล้วด้วย เดนเวอร์เนี่ยเวลาเจอคู่แข่งตะวันออกเนี่ยชอบนะครับ ชนะมา สิบสอง จาก สิบสาม นัด แต่คลีฟแลนด์เนี่ยไม่ใช่คู่แข่งตะวันออกที่จะหมูตู้เลยล่ะ เพราะว่าฟอร์มนั้นกำลังร้อนมาก แล้วชนะมาเนี่ย สิบเก้า จาก ยี่สิบสอง นัดอย่างเงี้ย แล้วล่าสุดก็ถล่มหมูอย่างวอชิงตันไป หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ แปดสิบเจ็ด กินแต้ม เจ็ด ใน เก้า นัดนะครับ ทีมเนี้ยก็ต้องถือได้ว่ามีทั้งวงนอกวงในที่ลงตัวมาก เดนเวอร์เนี่ยเป็นทีมที่ เหมือนกับผลงานพวกเขาเลย มาบ้างไม่มาบ้างจริงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าวางใจเลย โดยเฉพาะเวลาไปเยือนทีมที่มีคุณภาพอะอย่างคลีฟแลนด์ปีนี้ เวลาที่เฝ้าบ้านนะครับ ชนะมา สิบสอง ใน สิบสาม นัดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปกล้าตรงข้ามทีมที่เล่นในบ้านแกร่งขนาดนี้ได้ยังไง ด้วยราคาที่มันก็ไม่ได้แพงด้วย เพราะฉะนั้นน่าจะลุ้นกับทางคลีฟแลนด์คาเรียที่ประมาณ สามจุดห้า ดีกว่า ส่วนคู่อื่นๆนะครับ ก็จะมี Sacramento Kings ไปเยือนเมมฟิสตอน แปด โมง ที่ผ่านมา King ชนะ สิบ แพ้ สิบสอง สู้แต้มต่อได้แค่ แปด เสีย สิบสาม เจ้าหนหนึ่ง ส่วนเมมฟิสเนี่ยทั้งผลงานจริงและสู้แต้มต่อได้ สิบสี่ เสีย แปด นะครับ Kings เป็นทีมที่ ฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยน่าผิดหวัง แม้ล่าสุดเนี่ยจะโค่นทีมแกร่งอย่าง Rocket ได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน แต่ แปด นัดนี่แพ้ไป หก นะครับ ส่วนทาง Grizzly เนี่ยจริงๆแล้วภาพรวมเนี่ยดีนะ แต่ดันไปแพ้ Maverick ในเกมล่าสุดนะครับ โดย Memphis เนี่ยยังกินแต้มมา สิบเอ็ด จาก สิบสี่ เกมอยู่เลย แล้วก็นอกจากนี้เวลาเฝ้าบ้านที่พวกเขาชนะ สิบ แพ้แค่ สาม หน ผมมองว่าคู่นี้ผมชอบ Memphis นะ แล้วยิ่งเสียงเชียร์ในบ้านด้วย แล้วราคาเนี่ยมันก็อยู่เพียงแค่ สี่ คะแนน น่าจะปราบทีมที่ น้ำขึ้นน้ำลงอย่างคิงได้ข้ามฟาก สี่ คะแนนได้สำเร็จนะครับ <coughs> ส่วนคู่อื่นๆ ตอน เจ็ดโมงครึ่ง โอ เค ซี Thunder นะครับไปเยือน Raptor Thunder นั้นผลงานจริงเนี่ยชนะ สิบหก แพ้ ห้า สู้แต้มต่อก็โอเคละได้ สิบสอง เสีย เก้า ส่วน Raptor เนี่ยชนะ เจ็ด แพ้ สิบห้า แต่สู้แต้มต่อดีมากเลย ได้มา สิบห้า แล้วก็เสียแค่ เจ็ด Raptor ในเวลาเฝ้าบ้านเนี่ยไม่หมูเหมือนกันนะครับ คือชนะ หก แพ้ สี่ แม้จะเล่นนอกบ้านเนี่ยชนะ หนึ่ง แพ้ สิบเอ็ดอ่ะ แล้วปีนี้ถ้าเอาแต้มต่อมาบวกด้วยอ่ะพวกเขากินแต้มได้แปดจากสิบนัดเลย แล้วก็ไอ้ช่วงฟอร์มหลังๆเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นแล้วสี่นัดหลังเนี่ยชนะไปสาม แล้วทำแต้มเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดด้วย คู่นี้ผมผมมองว่า Raptor น่าจะแพ้ไม่กระจุยนะ สู้ได้อย่างสูสีไม่เกินสิบแต้มอยู่ Raptor ดีกว่า คู่ซันนะครับไปยืนเพลิแกนซันนั้นไม่มีเควินดูแรนต์ไม่มียูซุฟเนอร์คิชนะครับแข่งกันตอนแปดโมงนะครับผลงานจริงชนะสิบสองแพ้แปดสู้แต้มต่อได้แปดเสียสิบสองส่วนเพลิแกนนั้นชนะสี่แพ้สิบแปดสู้แต้มต่อก็ไม่ค่อยดีได้มาแค่เจ็ดนัดเองเสียไปสิบห้า แล้วแพ้มาเก้าเกมรวดด้วยแต่ราคาเนี่ยให้เป็นรองแค่ สองจุดห้า เองนะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาจะได้อย่างอีฟมิสซี่ตัวดาวรุ่งแบรนดอนอินแกรมกลับมาเฮิร์บโจนกลับมาคู่นี้ผมมองราคามันถูกแบบแปลกๆเพราะฉะนั้นน่าอยู่กับเพลิแกนเจ้าบ้านเนี่ยแหละครับ แล้วก็คู่สิบโมงฮิวสตันร็อกเก็ตกับ Warriors คู่นี้ก็เหมือนกันมันแปลกๆ Rocket เนี่ยกำลังดูดีเลยชนะสิบห้าแพ้เจ็ดสู้แต้มต่อก็ สิบห้าเจ็ด ขณะที่ Warriors นั้นก็เหมือนกันได้สิบสองเสียแปดทั้งผลงานจริงแล้วก็สู้แต้มต่อพวกเขาจะไม่มีสเตฟเฟนเคอรีไม่มีเดมอนกรีนดูวิกินห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็ ราคาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า บวก สามจุดห้า แค่นั้นเอง แล้ว Warrior เนี่ยแพ้มาห้าเกมรวดเลยนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเจอกันล่าสุด Warrior ก็เคยปราบทาง Rocket มาได้เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คู่นี้ผมมองว่าผมชอบ Warriors ที่บวก สามจุดห้า ส่วนคู่ Dallas Mavericks ราคามันแพงนะครับแต่ถ้าอยากจัดก็จัด Maverick ได้ละโดยภาพรวมของความเห็น คู่ถ่ายทอดสดชอบ Cavalier และที่เหลือชอบ Grizzly Raptor Pelican Warriors แล้วก็ Maverick เอามาฝากให้กับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ